ฮ่า ฤกษ์งามยามดี หรือเปล่าวะ สวัสดีครับผมเคนโดคุงครับ เออทำไมเสียงแหบ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแบบว่าฝึกพากย์นะฮะ แต่ว่าคลิปฝึกพากย์นี้ผมจะมาฝึกพากย์ตัวละครใน Genshin Impact นะฮะ คนนั้นมีนามว่า Venti นั่นเอง จริงๆมีคนเคยแบบทักผมมานะว่าแบบเออผมเสียงเคเลยนี่พี่เสียงเคพี่พี่น่าจะลองพากย์เสียงตัวเคอื่นๆบ้างอะไรอย่างงี้ นี่มีคนบอกหรอกคลิปเอง <laughs> ก็วันนี้ผมจะลองพากย์แบบ dialogue ของ Venti ดูนะว่าแบบก็คือก็คือลองพากย์ Venti แหละว่าจะเป็นยังไงอะไรเนี้ยฮะ ก็ จะออกมาดีหรือแย่ไหมก็ ลองดูกันฮะ เอเข้าไปที่ข้อมูลเฉพาะ แล้วเข้าไปที่เสียงพากย์เอาว่ะผมปลดล็อกหมดยังวะเฮ้ยยังไม่หมดเลย ผมยังไม่เลื่อนขั้นหกเลยอะ <laughs> ไม่นะ <laughs> เอาเป็นพบกันครั้งแรกแล้วกันไหนดูดิขอขอฟังเสียงดูก่อนว่าเป็นไง
うん、うん。よく寝た。あ、こんにちは、旅人さん。僕たち、また会ったね。ん？覚えてない？うん。 <laughs> それじゃあ僕を、また君の旅に加えておくれ。君の実績は、世界最高の吟遊詩人である僕が歌うにもってこいなんだよ。
ประโยคแรกก็ยากกูละ อืม หลับสบายจังนะเอะ สวัสดีท่านนักเดินทาง เราเจอกันอีกแล้วนะอืม จำฉันไม่ได้เหรอ ฮ่าฮ่า งั้นให้ฉันเข้าร่วมการเดินทางของเธออีกครั้งละกัน บทกวีของเธอน่ะ คู่ควรให้นักกวีพเนจรที่ดีที่สุดในโลกอย่างฉันเป็นคนขับร้อง
うん。 <laughs> もっと聞きたいなら、リンゴをちょうだいよ。
อืม ถ้าอยากจะฟังต่อแล้วก็เอาแอปเปิลมาให้ฉันก่อนลูกนึงสิ น่าจะประมาณนี้แหละ ใกล้เคียงได้เท่านี้ <laughs> ต่อไปล่อแอปเปิลว่ะ
大きな木の上に腰掛けて、飲みきれないほどのリンゴ酒を片手に持つんだ。ほら。
อืม อยากจะไปนั่งอยู่บนต้นไม้ต้นใหญ่ แล้วก็ถือล่อแอปเปิลที่ไม่มีวันหมดไว้ในมือจังเลยนะ ฮ่า น่าจะประมาณนี้แหละ <laughs> หัว take เดียวเฉย
行動するんだ、旅人よ。失われた詩篇が僕たちを待っている。
ไปกันเถอะนักเดินทาง บทกวีที่หายไปอ่ะกำลังรอพวกเราอยู่นะ กูมันบิดอ่ะ <laughs> ผมกลัวเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอกลับมาฟังนะผมกลัวแบบว่ามันสูงจะน่าเกลียดอ่ะ <laughs> ผมกลัวเหลือเกินจำมาเถอะ next
水たまりを踏んでみよう。どっちが大きな水しぶきを飛ばせるかな。
บทอะไรมึงเนี่ยเหยียบน้ำแข็ง <laughs> เพิ่งมาลองอ่านอ่านดูเหยียบน้ำแข็งก็ได้เหรอ Venti มาเหยียบน้ำแข่งกันเร็วดูซิว่าใครจะทำน้ำกระเด็นได้สูงกว่ากัน ประมาณนี้แหละมั้ง แม่งเอ้ย next
あれ、晴れちゃったの？もう少し遊べるかと思ったのに。
อ่าฟ้าใสซะแล้ว ฉันยังอยากจะเล่นอยู่เลย ได้มั้ง <laughs> ฟ้าหลังฝนฮะต่อไปในเวลาที่หิมะตก
雪が積もったら雪合戦しよう。
ไว้มีหิมะเมื่อไหร่ แล้วเรามาเล่นปาหิมะกันนะน่าจะประมาณนี้มั้งวันนี้แหละ เออปรากฏย้อนกลับมาดูแบบเอ๊ะอะไรเงี้ยตอน next
せっかくだし、飛んでみない？
หายากนะเนี่ย จะไปบินเล่นกันสักหน่อยไหม น่าจะประมาณน่าจะประมาณนี้แหละ โอเคอรุณสวัสดิ์
うん。おはよう。新しい冒険を始めるの？
อรุณสวัสดิ์เตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่แล้วหรือยัง โอเค ประมาณนี้แหละ <laughs> สวัสดีตอนเที่ยงอู้ยกี่อันเนี่ย
うー、お腹すいた。また暁ワイナリーでただ飯食べるのも気が引けるしな。君だったのか。ヤッホー。出かけるの？僕も連れて行ってよ。
เดี๋ยวเปลี่ยนคำว่าแห่ๆเป็นชัยโยแล้วกันนะรอบนี้ โอเค คิดว่ามันน่าจะเหมาะกว่าเฮ้ยหิวซะแล้ว จะไปกินข้าวที่ดอนเวเนอรี่ก็ไม่กล้า อะ เธอนี่เองชัยโย จะออกไปข้างนอกเหรอ พาฉันไปด้วยสิ ประมาณนี้ปะ <laughs> เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน โอเค
僕はまだ眠くないよ。もう少し付き合ってよ。
ฉันยังไม่ง่วงเลยนะ ให้ฉันไปเป็นเพื่อนไหมล่ะ เออโทนมันน่าจะน่าจะต่ำกว่า น่าจะประมาณเนี้ยมั้ง <laughs> ปรากฏกูสูงไปอ้าสูงไป โอเค รอที่สุด
寝るのかい？ <laughs> おやすみ。
เอ๊ะ อยากพักแล้วเหรอ เฮ้เฮ้ฝันดีนะ น่าจะประมาณนี้มั้ง เออ เกี่ยวกับ Venti เองว่ะ ยาวแน่เลย
練習？うん、もちろん必要ないさ。ここテイワットでは僕に歌えない歌はないんだよ。
ฝึกซ้อมงั้นเหรอ เฮ้ระดับนี้ไม่จำเป็นแล้วล่ะ ไม่มีเพลงไหนในเทวาสที่ฉันร้องไม่เป็นหรอกนะ ประมาณนี้มั้ยเดี๋ยวเกี่ยวกับเพลงเรา เกี่ยวกับเราเพลงใหม่ เกี่ยวกับเพลงเราเลยวะ
君を僕の新しい歌に書き加えたいんだ。あれ？どうしてそんな顔するの？原稿料を払えるかが心配？ <laughs> そんなのいらないよ。それより、また君の物語を話してよ。
ฉันอยากจะเขียนเธอลงไปในเพลงใหม่ด้วยนะ จะใส่อารมณ์ยังไงดีนะ ฮะ กังวลเพราะตังค์ไม่พอจ่ายดีไหมนะ <laughs> เรื่องโมนาช่างมันเถอะ ถ้างั้นช่วยเล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังหน่อยสิ ประมาณนี้มั้ยอืม เก๊เก๊ได้แค่นี้แหละ เกี่ยวกับเราผู้กล้าว่ะ
うん、うん、なるほど。
勇者がお姫様を救い出したら、真っ先に大陸中にこの歌を広めるんだ。
อืม อืม เอ๊ะไว้ช่วยเด็กคนนั้นได้เมื่อไหร่ แล้วฉันจะให้ทุกคนในทวีปนี้ร้องเพลงนี้ทันทีเลย ประมาณนี้ไหมน่าจะ
夜風が涼しくて、神の使徒になるのにぴったりの気候だよ。じゃ、善は急げって言うし、早速僕に貢ぎ物を捧げてよ。
สายลมยามค่ำคืนนั้นน่ะ ช่างเย็นสบายและเหมาะสมจะถวายตัวเป็นสาวกของเทพเจ้า อย่าได้รอช้า จะถวายสักการะให้ฉันเลยไหมล่ะ เอาลืมปิดขวดเป๊ปซี่ ปิดแป๊บ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ พากไปดื่มเป๊ปซี่ไปเนี่ย เออโอ้โทษ
あれ？風の神の僕にもっと頑張れって？それなら君も誠意を見せなくちゃ。例えば、敬虔さ、情熱、または。
อะไรของ Venti เนี่ยเดี๋ยว ทำทำไมต้องหรือว่าหรือว่ามันคืออะไร ฮะ Venti เบรอ เอ๋เทพแห่งลมอยากให้ฉันพยายามมากกว่านี้งั้นเหรอ งั้นเธอก็ควรแสดงความจริงใจด้วยสิ เช่นศรัทธา ความรัก หรือว่า กูแคลงใจคำว่าหรือว่ามันจริงๆเลย หรือว่าอะไรมึงเนี่ย เกี่ยวกับ vision
あ、僕の神の目が気になるの？うん。はい、どうぞ。気に入ったなら同じやつを作ってあげようか。
เอ๊ะ สงสัยใน vision ของฉันงั้นเหรอ อ่า อ่ะ ให้เธอดูแล้วกันนะ ถ้าชอบแล้วก็ ให้ฉันทำอันที่เหมือนกัน ให้อันหนึงเอาไหม อืมไม่รู้ดิ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ต้องการจะแชร์อะไร เก้าอี้ โทษ
オラー。 <laughs> これはヒルチャールの挨拶の言葉なんだよ。そんなの覚えて何するのかって？もう創作のためだよ。当然ながら知識は大いに越したことがないからね。あ、そういえば僕、まだヒルチャール語の歌は書いたことがない気がするな。
เอาล่ะ เฮ้เฮ้นี่คือการกล่าวทักทายของฮิริโชน่ะ ถามว่าฉันเรียนสิ่งนี้ไปทำไมงั้นเหรออ่าฮะก็เพื่อสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็จะได้เพิ่มพูนความรู้ด้วยไงล่ะ เอะดูเหมือนฉันจะยังไม่เคยใช้ภาษาฮิริโชเขียนเพลงเลยนะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ อ่านได้เท่านี้จริงมันฮิริโชอ่ะ มันฮิริโชอ่ะ น่าจะประมาณนี้แหละ เย้ข้อมูลที่สนใจ
旅人さん、セシリアを見たことある？静かな山岳の頂上に黙々と咲く白い花だよ。僕はセシリアこそがテイワットで一番美しい花だと思うんだ。
นักเดินทาง เธอเคยเห็นดอกเซซิเลียไหม มันคือดอกไม้ป่าสีขาวที่บานอยู่บนชะง่อนผาที่เงียบสงบ ในใจฉันนั้น มันคือดอกไม้ที่สวยที่สุดในเทวาสยังไงล่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เอาวะมาถึงตัวละครแล้ววะ จีน
騎士団の代理団長。君は彼女をどんな人物だと思う？ <laughs> 僕と同じこと考えているね。真面目、勇敢、優しさにあふれている。僕のある友人と少し似ているんだ。
เธอว่าในท่านผู้รักษาการหัวหน้าแห่งกองอัศวิน จะเป็นคนยังไงกันนะ เฮ้เฮ้ เหมือนที่ฉันคิดไว้เลย ทั้งจริงจัง กล้าหาญ และเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เหมือนกับเพื่อนของฉันคนหนึ่งยังไงล่ะ เสียงผมเริ่มไม่ไหวแล้ว อาจจะขอเทคเดียวไปเลยนะ ถ้าไม่สะดุด โอเค
ディルックのところに行って仲良くしておくのはどう？考えてごらんよ。彼の家には秘蔵のお酒がたくさんあるんだよ。 <laughs> あれ？なんでお酒を飲みたがらないの？その、ちょっと香りを嗅ぐだけなら？香りだけ香りを嗅ぐだけなら君も大丈夫だよ。
แค่ดมก็เอาเหรอวะ Venti ถามจริง อยากผูกมิตรกับคุณดีลุกอย่างนั้นเหรอ เธอคิดดูนะ บ้านเขาเก็บสะสมไว้ไว้เยอะแยะมากมายเลย <laughs> แต่ไม่ว่ายังไง ก็ไม่อนุญาตให้ดื่มอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ไปดมสักหน่อยแล้วกัน ดมดมดู ถ้าแค่ดมแล้วก็ เธอก็ทำได้นะ ได้บอกว่า <laughs> ประมาณนี้แล้วกันอ่ะเสียงผมเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะจะเตียงลงแล้ว
歌の上手な牧師の少女を知ってる？え？アイドル？うんと、握手会？えっと、単独ライブ？ああ、そうなんだ。音楽って、やっぱり奥が深いね。
ซิสเตอร์สาวน้อยที่ร้องเพลงเพราะมาก เธอรู้จักไหม รู้จักบ้างไหม เอ๋ไอดอล อ่า งานจับมือ งั้นเหรอ อืม ไลฟ์คอนเสิร์ต ฮะ ฮ่าดนตรีนี่ช่างลึกซึ้งซะจริงนะ เหมือนผมเริ่มดันเสียงไม่ไหวแล้ววะ เนี่ยมันเริ่มแบบมันเริ่มจะหลงแล้วอ่ะ <laughs> แต่มันดันได้นะ แต่มันจะรู้สึกเลยเลยว่าคอเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้ว มันเป็นโทนเสียงสูงไง <laughs> แม่งเหงือโอเค โอ้ พาไปเลยกับอีกหนึ่งบทต่อไปราเสือ
あの本老領の白髪の少年は。へえ、そうなんだ。狼に育てられたのか。うん。道理で、彼の匂いを懐かしく感じるわけだ。
อืมคิดถึง <laughs> น้องหมากันนะหนุ่มน้อยผมขาวจากวูฟเฟนดอมคนนั้นใช่ไหม อ๋ออ๋อ เขาถูกหมาป่าเลี้ยงจนโตงั้นเหรอ อืม มิน่าล่ะ กลิ่นอายบนตัวเขาอะทำให้ฉันน่ะคิดถึงเออ น่าจะประมาณนี้น่าจะดีกว่าเก้ประมาณนี้ลิ้นพันหมดแล้วโมนาอาโมนา สลัดชื่อโอกับเอ็นแล้วก็จะกลายเป็น <laughs> ไม่พูดดีกว่า
あ、あの占星術師のことかい？そうだね。占いも僕の歌と同じで、酒代すら稼げないほど役立たない技術だね。 <laughs> 星占いは伝統文化だから役立たずじゃないって？お、失礼だよ。それなら歌だって役立つよ。
มาบทยาวด้วยโอ้ my god อ่าโหรแห่งดวงดาวคนนั้นงั้นเหรอ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ นักพยากรณ์กับฉันน่ะก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ได้ใช้ฝีมืออะไร ก็เลยจนซะจนไม่มีเงินแม้แต่จะดื่มเหล้า เอ๊ะ เธอว่าศาสตร์แห่งดวงดาวเป็นประเพณีดั้งเดิมงั้นเหรอ ดังนั้นก็พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างใช่ไหม อืม ขอโทษที่เสียมารยาทนะ งั้นบทกวีก็จะมีประโยชน์เช่นเดียวกันนั่นแหละ ประมาณนี้แล้วกัน ผมไม่ไหวแล้ว กลัวแบบ กลัวจะไปไม่ถึงประโยชน์สุดท้าย เก้ ดีโอนะ
キャッツテールの人気特製カクテル。でも、あ、くしゃみが。僕の代わりにもらってきてくれないかい？感謝するよ。約束だよ。
เครื่องดื่มสูตรพิเศษของร้านเหล้าแคทเทลนั้นน่ะ โด่งดังไปทั่วเลยนะ แต่แต่ทำให้จะจามได้ อ๋อไม่งั้นน่ะ เธอช่วยชงเหล้าให้ฉันสักแก้วสิ ฉันจะขอบคุณเธอมากเลยนะ ตกลงตามนี้นะ เหมือนกลิ่นมันฉุนเงี้ยเหรอกลิ่นไอ้เหล้ารัดเนี่ยจำไม่ได้อัลเบโด
国土と白亜、宇宙と地層、無垢なる土から原初の人間を作る。こんなあまりにも行き過ぎた能力は看過できないよね。もし危険な古の技術が城内で暴走でもしたら、まあいっか。モンドの問題はモンドの人に解決してもらおう。
ดินดำกับชอกขาว จักรวาลกับพื้นโลก มันเป็นเหตุผลเดียวกับที่ดินบริสุทธิ์ได้ให้กำเนิดชีวิตมนุษย์ขึ้น ลักษณะเด่นชัดมากจนยากที่จะมองข้ามได้ พลังโบราณแบบนี้อันตรายมาก หากสูญเสียการควบคุมขณะที่อยู่ในเมืองแล้วก็ โอ้ย ไม่อยากจะคิด ให้ชาวมอนสเตดแก้ไขปัญหาของมอนสเตดเองก็แล้วกัน เอยเนี่ยประโยชน์อันนี้มันไม่สูงมากไง แต่เราแต่ตอนพูดก็แอบสูงนะ ไม่รู้ว่า มาฟังมันจะสูงหรือเปล่าไง เรากลัวเสียงสูงเกียร์กระมอแหลก
あのじいさんに会ったのかい？彼は元気だった？
勝利という名前の一般人になってた？あの頑固頭からしたらこれは大きな変化だろうね。僕と一緒に彼に会いに行こうよ。この風立ちの地に埋められた酒も持ってさ。あ、あ、そうだ。彼はまだ強いのかい？力はあとどれくらい残ってる？僕が会いに行ったら吹き飛ばされたりしないよね。
อ่า เธอเจอชายแก่คนนั้นแล้วเหรอ ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะ กลายเป็นคนธรรมดาที่ใช้ชื่อว่าจงหลีแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่คงเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับคนแก่หัวดื้ออย่างเขาเลย ไปเยี่ยมเขากับฉันหน่อยสิ ฉันจะเอาไวน์ขวดนี้ที่เก็บไว้ในวินไรส์มาหลายปีเนี่ย ไปเป็นของปลอบใจเขาซะหน่อย อ่า จริงสิ ตอนนี้เขายังแข็งแรงอยู่หรือเปล่านะ เขายังมีแรงเหลืออยู่แค่ไหนกัน ฉันไปหาเขาแบบนี้ จะถูกซัดจนปลิวหรือเปล่านะ ประมาณนี้แล้วกัน อ่า อยากรู้เกี่ยวกับ Venti
ちょうどいいところに来たね、旅人さん。君の願いが何か聞かせてほしいんだ。うん。
มาพอดีเลยคุณนักเดินทาง อยากรู้จังว่าความปรารถนาของคุณคืออะไรกันนะ ประมาณนี้แล้วกัน
君と一緒に旅をするのは面白いよ。気がかりな点を挙げるとすれば、君のそばにいるあのチビかな。あんなによく食べるんじゃ、君たちの食費もバカにならないだろう。
การเดินทางกับเธอเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริงๆ แต่พูดถึงสิ่งที่ไม่ค่อยสะดวกนัก ก็คงจะเป็นไอ้เจ้าตัวเล็กที่อยู่ข้างเธอนั่นแหละ กินเก่งขนาดนั้น ค่าอาหารของพวกเธอคงไม่น้อยเลยสินะ <laughs> แซวไพมอนอะไม่นะ ไพมอนโดนแกง
火の神は横暴で戦い好き。岩の神は人の心がわからない頑固者だよ。どうしてこんなことを知っているのかって？ <laughs> 叙事詩の中にはっきりと書いてあるからね。彼らの物語、あの時代の物語が。
เทพแห่งไฟอ่ะ เป็นคนที่อำนาจบาตรใหญ่ ส่วนเทพแห่งหิน เป็นคนหัวแข็งไม่ฟังใคร ถามว่าฉันรู้ได้ยังไงน่ะเหรอ เอ่อ ก็ในบทกวีเขียนเรื่องราวของพวกเขาไว้อย่างชัดเจนนะสิ เรื่องราวในสมัยนั้นน่ะ เออ ประมาณนี้แล้วกัน มาไวแล้ว
天空の島か。僕でもあそこまで飛べるかわからないよ。それに、あそこには美味しい水も木の実もないんだ。美味しいお酒なんてもってのほかだよ。 <laughs> あそこには頼まれたって行きたくないね。
เซเลสเทียเหรอ แม้แต่ฉันก็คงบินไปไม่ถึงที่นั่นหรอก และที่นั่นน่ะ ไม่มีน้ำหวาน และก็ไม่มีผลไม้อร่อยอร่อยอะไร เติบโตได้ทั้งนั้น เหล้าดีไม่ต้องพูดถึงเลย ดังนั้นถึงเชิญฉันไป ฉันก็ไม่ไปหรอก โอ้ เหนื่อยว่ะ เหนื่อยเสียงจริงๆเลย อ้า Venti ห้า
僕の願い事？うん。昔はこの世界全体を巡りたいと思っていたよ。今も同じだ。ただ条件が一つ増えただけ。それは君と一緒にってことさ。君がいてこそ完璧なんだ。やっぱり語り手は冒険者と一緒にいないと。 <laughs>
ความใฝ่ฝันของฉันกันเหรอ อืม เมื่อก่อนฉันก็อยากจะเที่ยวรอบโลกนะ ตอนนี้ก็เหมือนกันแหละ แต่ก็นะ มีเงื่อนไขที่เพิ่มเติมเข้ามา นั่นก็คือต้องไปกับเธอ ต้องมีเธออยู่ถึงจะสมบูรณ์ยังไงล่ะ นักเล่าเรื่อง ก็ต้องอยู่กับนักผจญภัยสิใช่ไหม เฮ้ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ไม่อยากต่อละเทคนี้เลยโอเคปะ
僕はお酒が好きなんだ。あと風もね。うーん。風でできたお酒があったらいいのに。
ฉันชอบไวน์แล้วก็ลม อ่า ถ้ามีไวน์ที่ใช้ลมกลั่นก็คงจะดีสินะ ประมาณนี้แล้วกัน เย้ เรื่องกลุ้มใจของ Venti
実は猫が近くにいるだけでくしゃみが止まらなくなるんだ。あ、あ、あくしゅ、うーん、想像するだけでもダメだ。もう、これってどうすれば治るか知らない？
จริงๆแล้วอะแค่มีแมวอยู่ใกล้ๆ ฉันก็อดไม่ได้เลยที่จะอ๋ออ๋ออ๋อ ปะโถเอ้ยแค่นึกถึงก็ไม่ได้เหรอเนี่ยเฮ้ยเธอรู้ไหมว่าจะรักษาอาการนี้ได้ยังไง ประมาณนี้แล้วกัน โอ้ยกูเริ่มคัดจมูกตามแม่งเอ้ย
君も一つリンゴをどう？もぎたてだよ。うん。うん。あー、シャクシャクしていて甘い。うん、うん。リンゴこそが神からの贈り物だよね。
เธอเอาแอปเปิลสักลูกไหม เพิ่งจะเด็ดมาเลย อืมอ่าทั้งกรอบทั้งหวานอืมอืมแอปเปิลนี่แหละ คือของขวัญจากเทพที่แท้จริง โอเค อาหารที่เกลียด
何か美味しいものを作っているのかい？おや？チーズパンケーキ？これは、これはダメ。熱くてベタベタしていて、うー、僕にはくどすぎるんだよ。
อ่า เธอทำอะไรอร่อยอร่อยอยู่เหรอ เอ๊ะ แพนเค้กใส่ชีส นี่ ไม่ได้นะ ทั้งร้อน ทั้งเหนอะหนะเออสำหรับฉันแล้ว มันเลี่ยนเกินไป ประมาณนี้แล้วกัน โปรบอดี้วันเกิดวะวันเกิด
以前友達から誕生日はケーキを食べるって聞いたんだ。ほら、リンゴケーキだよ。はい、スプーン。焼き上げるときに少し崩れちゃったからアップルパイみたいだけどね。
スイーツって本当に難しいね。
เมื่อก่อนน่ะ เพื่อนเคยบอกว่า วันเกิดต้องกินเค้กแทนท่านเค้กแอปเปิ้ลเอานี่ช้อน เอ่อ ตอนที่อบเสร็จแล้วอ่ะ มันไม่ค่อยฟูน่ะ ก็เลยออกมาดูเหมือนเอ่อพายแอปเปิ้ลน่ะ เอ๊ะ ขนมนี่น่ะ ซับซ้อนซะจริงนะ โอเค breakthrough feeling ว่ะ
あ、今何かあったの？
เอ๊ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ โอเค จะหมดแล้วอีกสามประโยคอันนี้ยังไม่ได้พลอตเลย
お疲れ。音楽を聴いてリラックスしようか。カプリチオがいい？それともセレナーデ？
เพลงรักก็มาว่ะเอ้ยเหนื่อยหน่อยนะ อยากฟังเพลงเพื่อผ่อนคลายสักหน่อยไหม อยากฟังเพลงบรรเลง หรือเพลงรักกันล่ะ โหอัดมาหนึ่งชั่วโมงแล้วเหรออะไรเยอะๆวะ
さあ、こっちにおいで。新しい歌を作ったよ。タイトルは旅人の風にしようか。
มานั่นนี่สิ ฉันเขียนกวีบทใหม่เอาไว้บทหนึ่งด้วย มีชื่อว่า นักเดินทางแห่งสายลม โอ้ โอ้ หมดแล้ว เท่าที่เท่าที่มี อันนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวปลดหกหกแล้วค่อยตอนหลังแล้วกัน โอ้ ไม่ไหวแล้ว โอ้
行動するんだ、旅人よ。失われた紙片が僕たちを待っている。
มันก็ขาดเก่งเหมือนเดิมเลยนะมึงเนี่ย โอเคก็วันนี้จบกับคลิปเอ่อฝึกพากย์ Venti แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าโทนไม่ตรงอะไรยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้นะฮะ แต่ว่าเสียงผมแบบไม่ไหวละ <laughs> มันเป็นโทนเสียงสูงอะแล้วผมลองดัดสูงเว้ย ปรากฏว่าเอื้อ ปรากฏว่าเอื้อเลย <laughs> แบบว่าเสียงมันแบบไปไม่ไหวละ เออ ก็พากย์มาชั่วโมงหนึ่งก็ตามนั้นฮะ แต่แบบไม่ไม่คุมเสียงคือแบบหลงอะคือแบบเสียงหลงเลยอะเนี่ยเสียงหลงอีกแล้วอะ โอเค ก็ ก็คลิปฝึกมากสิบมากอะไรเนี่ยเริ่มพูดไม่เป็นคำด้วยเนี่ย คือมันคอมันคอมันฝืนเนี่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมวางแผนตารางใหม่ว่าจะลงคลิปทุกวันศุกร์นะ ก็ผมอาจจะทำคลิปอัปเดตอะไรมาสักคลิปหนึ่งสั้นๆ ก็คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร ไว้เจอกันศุกร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ลาก่อนนะท่านนักผจญภัย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ฮิฮิ